สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ไทยจีนมิใช่อื่นไกลเป็นพี่น้องกัน เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าคนไทยคนจีนนั้นผูกสัมพันธ์กันมาเป็นระยะเวลายาวนานครับ หากให้ท่านผู้ชมลองถามตัวเองดูว่ามีเชื้อสายจีน หรือว่ามีคนรู้จักที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนหรือเปล่า รับรองได้นะครับว่า 10 นิ้วนับก็ยังไม่พอครับ โดยสังคมไทยที่เปิดกว้าง อีกทั้งความเชื่อและศาสนาที่คล้ายคลึงกัน ประกอบกับการอพยพเข้ามาอยู่ในไทยเป็นเวลานาน โดยเหตุนี้นะครับจึงทำให้ชาวจีนบางส่วน ผสมกลมกลืนกับชาวไทยเป็นอย่างดีครับ เมื่อชาวจีนอพยพเข้ามาอยู่ในไทย ก็ได้นำวัฒนธรรมความเชื่อ ชีวิตความเป็นอยู่ ประเพณี วัฒนธรรมติดมาด้วย ทั้งการดำรงชีวิต อาหารการกิน การแต่งกาย สิ่งของเครื่องใช้ ภาษา วัฒนธรรมประเพณี ตลอดไปจนงานศิลปกรรมต่างๆ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เราคุ้นเคยกันมานาน จนไม่รู้ว่าที่มาเป็นอย่างไร รายการปาท่องโก๋แกล้มชาไทยครับ จึงอยากเป็นสื่อกลางนำเสนอการผสมผสานวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนี้ให้เราได้ภูมิใจครับ ในตอนแรกนี้นะครับเรามาเริ่มที่เรื่องใกล้ตัวกันดีกว่า อย่างเช่น วัฒนธรรมการกินนะครับเพราะว่าอาหารเนี่ยไม่ใช่แค่สูตรอาหารเท่านั้นนะครับแต่มีความเชื่อมโยงไปถึงประเพณี และก็วัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันด้วย อย่างเช่นที่เมืองจีนประเทศจีนนะครับโอ้โหพื้นที่เขากว้างใหญ่มหาศาลมากเลยนะฮะแล้วก็มีความแตกต่างทางสภาพภูมิประเทศ มีชาติพันธุ์ประชากรที่หลากหลายนะครับเลยทำให้วัฒนธรรมการกินเนี่ยมีความแตกต่างกันไปด้วยครับ อาหารจานแรกนะครับคืออาหารเช้าที่เราคนไทยคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเลย แถมยังเป็นที่มาของชื่อรายการเราอีกด้วยนะฮะ รู้หรือเปล่าครับว่าปาท่องโก๋แบบที่เราคนไทยเรียกกันเนี่ยจริงๆแล้วพวกเราเรียกผิดกันมาโดยตลอดเลยนะครับ เพราะว่าขนมปาท่องโก๋เป็นขนมสีขาวที่ทำมาจากแป้งข้าวเจ้า แล้วก็น้ำตาลทรายขาวครับนึ่งในถ่านแล้วก็ตัดขายเป็นชิ้นๆมีลักษณะพรุนไม่ได้หน้าตาหรือว่ารสชาติเป็นแบบที่เรากินกันนะฮะ ในขณะที่ปาท่องโก๋แบบที่คนไทยเรียกนั้นนะครับที่มีลักษณะเป็นแป้งทอด ชื่อเรียกที่ถูกต้องคืออิ่วจาก้วย ซึ่งแปลว่าขนมทอดในน้ำมัน ซึ่งการที่มีลักษณะเป็นคู่แบบนี้นะครับมันก็มีที่มาที่ไปนะครับเชื่อกันว่าในสมัยราชวงศ์ซ้องเนี่ยมีขุนนางกังฉินออกอุบายวางแผนอ้างพระบรมราชโองการจากฮ่องเต้ ให้งักฮุยขุนศึกตงฉิน ซึ่งเป็นแม่ทัพในสมรภูมิชายแดนยกทัพกลับเมืองหลวงครับ เป็นเหตุให้ข้าศึกเนี่ยตียึดเมืองชายแดนได้ทำให้งักฮุยโดนตัดสินโทษประหารชีวิต ประชาชนโอ้โหโกรธมากเลยครับ จึงระบายความแค้นด้วยการทำขนมที่ใช้แป้งสาลีปั้นเป็นรูปคนคู่ติดกัน เอาทอดลงในน้ำมันเพื่อเป็นการสาปแช่งขุนนางกังฉิน แล้วก็ภรรยานี่นะครับให้ตายไปตกนรก ลงกระทะทองแดงนั่นเองครับ แต่เหตุที่คนในประเทศไทยเรียกขนมชนิดนี้ว่าปาท่องโก๋ ก็มีสันนิษฐานมากันนะครับว่าในสมัยก่อนนั้น คนที่มาขายขนมนิยมขายขนมปาท่องโก๋แล้วก็อิ่วจาก้วยคู่กัน แล้วคนขายครับอาจจะร้องขายปาท่องโก๋ก่อนเป็นอย่างแรกปาท่องโก๋อิ่วจาก้วยมาแล้ว มาแล้วจ้า แล้วพอเวลาผ่านไปนะครับชื่อปาท่องโก๋จึงถูกควบรวมแล้วก็ติดปากคนไทยมาจนถึงปัจจุบันครับ ซึ่งจะบอกว่าชาติของเราชาติไทยเนี่ยเป็นเพียงชาติเดียวในโลกเลยนะครับที่เรียกว่าปาท่องโก๋ ในประเทศจีนรวมถึงคนเชื้อสายจีนในประเทศอื่นๆ จะเรียกขนมชนิดนี้ว่าอิ่วจาก้วย ซึ่งที่บ้านเราก็มีการนำเอาปาท่องโก๋เนี่ยมาประยุกต์ทานกับขนมหวานอย่างสังขยา ซึ่งเป็นขนมหวานที่เป็นเอกลักษณ์ของบ้านเราด้วย หรือว่าอย่างภาคใต้นะครับมีการนำเอาปาท่องโก๋เนี่ยไปทานคู่กับน้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็เรียกว่าบักกุเตอย่างเช่นที่มาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นั่นเองนะฮะพูดถึงปาท่องโก๋มาขนาดนี้แล้วนะฮะวันนี้ผมจะพาไปร้านปาท่องโก๋คาเฟ่ที่โด่งดังมากๆ แล้วจะบอกได้ว่าขนาดคนจีนที่เขาเป็นเจ้าของปาท่องโก๋อิ่วจาก้วยเนี่ยยังต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาหลายพันกิโลเมตร เพื่อมาที่ร้านนี้มาทานปาท่องโก๋เลยนะฮะและที่สำคัญมีรางวัลการันตีจากมิชลินของเมืองจีนด้วย ความจริงต้องบอกว่าเขามีการขายปาท่องโก๋สำหรับตระกูลนี้นะครับมามากกว่า 80 ปีตั้งแต่ปี 2495 แล้ว แล้วเขาบอกว่าการที่นำเอาปาท่องโก๋เนี่ยมาเปลี่ยนเอกลักษณ์ในการกินนะครับเป็นการเปลี่ยนวัฒนธรรมเลยก็ว่าได้ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยปาท่องโก๋กินเฉพาะตอนเช้าๆใช่ไหมฮะแต่ทุกวันนี้ที่ร้านนี้ปาท่องโก๋เนี่ยสามารถกินได้ทั้งวันเลย แล้วก็มีเมนูที่หลากหลายมากๆเลยนะครับซึ่งจุดเด่นเนี่ยเขานำเอาปาท่องโก๋เนี่ยไปย่าง อย่างเช่นเมนูที่มันอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยหลากหลายเมนูมากเลยนะครับน่าทานมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะฮะปาท่องโก๋ย่างยำทรงเครื่องทะเลนี่นะฮะก็จะเอาปาท่องโก๋ไปย่างนะฮะแล้วก็จะมีเป็นพวกปลาลวกนะครับมีกุ้งมีปลาหมึก แล้วก็มีหมูสับแล้วก็มีผักเนี่ยราดแล้วก็มีน้ำยำราดมาโอ้โห เห็นแล้วแบบน้ำลายไหลเลยครับตอนนี้ และนี่อีกหนึ่งเมนูที่ผมอยากจะลองชิมมากๆ คือผมมองดูแล้วเนี่ยมันคล้ายๆกับขนมปังแล้วก็ที่มีหมูหยองพริกเผานะฮะแต่เปลี่ยนจากขนมปังเนี่ยเป็นปาท่องโก๋ย่าง แล้วก็ราดหน้าด้วยหมูฝอยเส้นทรงเครื่องน่าทานมากเลยนะฮะอ่ะมาดูที่เมนูของหวานกันบ้าง อันนี้นะครับผมเป็นปาท่องโก๋ย่าง ราดด้วยซอสสังขยา แล้วก็มีเป็นมะพร้าวเนี่ย topping on top อีกต่างหากนะครับ และที่ผมได้ยินมาเนี่ย คือร้านนี้ดังไปไกลถึงต่างประเทศถึงเมืองจีนเลยนะฮะมีรางวัลการันตีจากเมืองจีนด้วย ยังไม่พอยังมีรางวัลจากมิชลินด้วย ฉะนั้นคุณต้องลองมาทานเลยนะฮะ แล้ววันนี้คอนเซปต์เราคือปาท่องโก๋แกล้มชาไทยใช่ไหมครับ แล้วเจ้าของร้านเขาบอกว่าความจริงเนี่ยเวลาต่างชาติเขามานะครับต้องมีการทดลองมีการพิสูจน์เอาปาท่องโก๋ย่างกับสังขยานี้เนี่ยจิ้มไปเลยนะฮะ และยังไงรู้ไหมครับ ห้ามเข้าปากอย่าเพิ่งเข้าปากนะครับ เอาจุ่มลงไปในชาไทยอันนี้เลยนี่จุ่มให้ดูเลยไหมลองเลยนี่นะฮะจุ่มไปคนคนคนนะครับให้ชาไทยมันเข้าเนื้อปาท่องโก๋ย่างของเราแล้วก็ เฮ้ย มันดีกว่าที่คิด แล้วจะบอกว่าปาท่องโก๋เนี่ย มันจะมีความกรอบ ความหนึบอยู่เลยนะฮะคือมันไม่ได้แบบเละเลยนะคือบางทีผมเคยกินปาท่องโก๋ที่แบบไปจุ่มตามอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบเละเละมากแต่อันนี้คือแบบ ยังกรอบอยู่ยังมีความหนึบโหสุดยอดเลยครับเข้าคอนเซปต์เราปาท่องโก๋แกล้มชาไทยมากๆเลยครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าปาท่องโก๋ขนมแป้งทอดชิ้นเล็กๆของจีนเนี่ยจะสามารถผสมผสานอยู่ในวัฒนธรรมไทยอย่างยาวนานจนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคนไทยทุกคนไปแล้ว ด้วยสังคมไทยนะครับเป็นสังคมตัวอย่างที่เปิดรับวัฒนธรรมต่างถิ่นให้เข้ามาหลอมรวมเข้ากับวิถีไทยได้อย่างไม่เคอะเขินครับและชาวจีนในไทยก็อยู่ร่วมกันมาอย่างมีความสุขด้วยภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทำให้ก่อเกิดการผสมผสานเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นแล้วก็สามารถต่อยอดพัฒนากลายเป็นจุดขายเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับท้องถิ่นนั้นๆเป็นวัฒนธรรมเด่นที่ต้องบอกว่าสร้างรายได้ให้กับหลายท้องถิ่นของประเทศไทยครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์